แวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีอยู่ในธรรมชาติมนุษย์ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิต เช่น ดินน้ำป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไม่สิ้น 3. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วนำทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วนำมาทดแทนได้ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่รอบตัวมนุษย์ มีปฏิสัมพันธ์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสรรพสิ่ง แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองและมีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา แม่น้ำ และอากาศ 2. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น มีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม เช่น อาคาร บ้านเรือน สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม เช่น กฎหมาย วัฒนธรรม และก็ประเพณีค่ะ
ลักษณะของปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1. ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การนำทรัพยากรมาใช้มากเกินไปทำให้เกิดความขาดแคลนและส่งผลกระทบต่อทรัพยากร เกิดความเสื่อมโทรมเช่นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวติดต่อกันเป็นเวลานานรวมถึงใช้สารเคมีต่างๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ทำให้ดินแข็งและเกิดความเสื่อมโทรม 2. มลพิษสิ่งแวดล้อม ความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมที่สะสมจนเกิดขีดสามารถในการรองรับสิ่งแวดล้อม การเกิดมลพิษ เช่นการทิ้งขยะและการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานลงในแหล่งน้ำ สาเหตุของการเกิดปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีอยู่ในธรรมชาติมนุษย์ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิต เช่น ดินน้ำป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไม่สิ้น 3. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วนำทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วนำมาทดแทนได้ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่รอบตัวมนุษย์ มีปฏิสัมพันธ์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสรรพสิ่ง แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองและมีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา แม่น้ำ และอากาศ 2. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น มีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม เช่น อาคาร บ้านเรือน สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม เช่น กฎหมาย วัฒนธรรม และก็ประเพณีค่ะ
ลักษณะของปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1. ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การนำทรัพยากรมาใช้มากเกินไปทำให้เกิดความขาดแคลนและส่งผลกระทบต่อทรัพยากร เกิดความเสื่อมโทรมเช่นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวติดต่อกันเป็นเวลานานรวมถึงใช้สารเคมีต่างๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ทำให้ดินแข็งและเกิดความเสื่อมโทรม 2. มลพิษสิ่งแวดล้อม ความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมที่สะสมจนเกิดขีดสามารถในการรองรับสิ่งแวดล้อม การเกิดมลพิษ เช่นการทิ้งขยะและการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานลงในแหล่งน้ำ สาเหตุของการเกิดปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาเหตุการเกิดวิกฤตด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขาดแคลนเสื่อมโทรมหรือเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรที่มีอยู่ส่วนเดิม ส่วนใหญ่มีสาเหตุเกิดจากจำนวน สาเหตุเกิดจากวิกฤตด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขาดแคลนเสื่อมโทรมหรือเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรที่มีอยู่เดิมส่วนใหญ่มีสาเหตุเกิดจากจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น สาเหตุเกิดจากธรรมชาติ เกิดจากที่ธรรมชาติมีการปรับสมดุลตามกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ทำให้เกิดจากการที่ธรรมชาติมีการปรับสมดุลและกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่บริเวณโดยรอบ
สาเหตุของการเกิดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาเหตุก็จะเกิดจากมนุษย์ ปัจจัยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากที่สุด เนื่องจากการใช้ผิดวิธี การขาดการดูแลรักษา และการขาดการควบคุมปริมาณการใช้ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ 1. การเพิ่มขึ้นของประชากรเป็นสาเหตุสำคัญ เป็นสาเหตุที่เกิดจากการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการขาดแคลน 2. การขยายตัวทางเศรษฐกิจและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความเจริญก้าวหน้าทางนั้นทำให้นำไปสู่ทรัพยากรธรรมชาติใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตมากขึ้น แต่หากนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างไม่เหมาะสม ส่งผลต่อทรัพยากรและธรรมชาติแวดล้อมได้ สาเหตุของการเกิดปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การขาดความรู้ความเข้าใจ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมเกิดจากการขาดความรู้และความเข้าใจ และขาดความตระหนักถึงการเป็นเจ้าของร่วมธรรมชาติถูกทำ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมเกิดจากการที่มนุษย์เห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม เช่นการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำหรือเผาป่า เพื่อที่จะขยายการเพาะปลูก
สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงด้านทรัพยากรดิน 1. ความเสื่อมคุณภาพของดินทางกายภาพ คือการสูญเสียโครงสร้างหน้าดินหรืออินทรีย์วัตถุ เช่น การเหยียบย่ำ 2. ความเสื่อมคุณภาพของดินทางเคมี คือความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลงธาตุอาหารในดินเกิดความสมดุลเกิดเป็นกรดด่างและดินเค็ม 3. ความเสื่อมคุณภาพของ ดินทางชีวภาพ คือการลดลงของอินทรีย์วัตถุและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านทรัพยากรดิน 1. ความอุดมสมบูรณ์น้อยลง พืชเติบโตยาก ผลผลิตทางการเกษตรลดลง 2. การชะล้างพังทลายของดิน ทำให้หน้าดินหาย น้ำท่วมฉับพลันง่ายขึ้น 3. การปนเปื้อนของสารเคมี เช่น ปุ๋ย ยาฆ่าหญ้า โลหะหนัก ทำลายความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ 4. การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยในดิน เช่น จุลินทรีย์ หนอนไส้เดือน ลดลง แนวทางการจัดการทรัพยากรดิน 1. การอนุรักษ์ดินและน้ำ 2. การบำรุงดิน 3. การใช้ที่ดินอย่างเหมาะสม 4. การจัดการหว่านเคมีในดิน 5. การฟื้นฟูดินเสื่อมโทรม 6. การมีส่วนร่วมของชุมชนและนโยบายรัฐ
สถานการณ์เปลี่ยนแปลงด้านทรัพยากรน้ำ การขาดแคลนน้ำหมายถึงสภาวะที่ทรัพยากรน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ สิ่งแวดล้อม และการผลิตในภาคส่วนต่างๆ ซึ่งจะมีผลกระทบการขาดแคลนทรัพยากรน้ำ ระบบนิเวศเสื่อมโทรม ความหลากหลายทางชีวภาพลดลง ขาดน้ำดื่มสะอาด สุขภาพแย่ โรคจากน้ำเพิ่มขึ้น ผลผลิตลดลง ย้ายถิ่นฐานในบางพื้นที่ เป็นต้น สถานการณ์มลพิษทางน้ำ สภาวะที่ถูกปนเปื้อนด้วยสารต่างๆ จนคุณภาพน้ำเสื่อม ไม่เหมาะสมต่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร การประมง และการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในน้ำ ผลกระทบที่เกิดขึ้น ส่งผลต่อวงจรชีวิตของสัตว์น้ำ แหล่งระบาดของน้ำ เป็นเชื้อโรค น้ำเน่าเสีย กลิ่นเหม็นรบกวน มีผลต่อทัศนียภาพ แนวทางการจัดมลพิษทางน้ำ สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเพื่อเห็นความสำคัญรักษาคุณภาพของแหล่งน้ำรณรงค์ให้องค์กรและหน่วยงานต่างๆ มีการบำบัดขจัดสารพิษ ก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงคุณภาพอากาศ สาเหตุ เกิดจากการปล่อยควันเสียจากโรงงาน การปล่อยควันเสียจากยานพาหนะ การเผาวัชพืชหรือเศษวัตถุ เกิดจากภัยธรรมชาติ ผลกระทบก็จะมีผลกระทบส่งผลต่อการระบบทางเดินหายใจ ส่งผลต่อวิสัยทัศน์ในการมองเห็น เมื่อปนเปื้อนกับแหล่งน้ำทำให้คุณภาพลดลง แนวทางการจัดการก็คือการควบคุมมลพิษทางอากาศ เช่น ลดการใช้ยานพาหนะส่วนตัว
มาตรการป้องกัน ดิน อนุรักษ์หน้าดิน ปลูกพืชคลุมดิน ใช้ดินที่เหมาะสม น้ำ ควบคุมการปล่อยน้ำเสีย สร้างระบบกักเก็บน้ำ ประหยัดน้ำ ป่าไม้ ป้องกันการบุกรุกป่า ส่งเสริมการปลูกป่า จัดเขตป่าสงวน อากาศ ใช้พลังงานสะอาด ควบคุมการปล่อยมลพิษจากรถและโรงงาน แร่และพลังงาน ทำเหมืองตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ส่งเสริมพลังงานทดแทน แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล ความหลากหลายทางชีวภาพ สงวนพันธุ์พืช สัตว์ จัดตั้งเขตคุ้มครอง ห้ามล่าสัตว์ป่า มาตรการการแก้ไข ดิน ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปลูกพืชตระกูลถั่ว บำรุงดิน น้ำ บำบัดน้ำเสีย ฟื้นฟูแม่น้ำลำคลอง ป่าไม้ ปลูกป่าใหม่ ฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรม อากาศ ใช้เทคโนโลยีดักจับฝุ่นก๊าซ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง ทะเลและชายฝั่ง ปลูกป่าชายเลน ฟื้นฟูแนวปะการัง เก็บคราบน้ำมัน แร่และพลังงาน ฟื้นฟูพลังการทำเหมือง ปลูกป่าใช้ประโยชน์ใหม่ พัฒนาเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน ลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิล ความหลากหลายทางชีวภาพ จัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ พืชหายาก ฟื้นฟูถิ่นอาศัย